ครับผมกับสวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเอื้อยอายสุขุสุคนครับพี่น้องมื้อนี้บอบาดครับรถไถอินดี้ครับ ขออนุญาตพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ครับ เป็นรุ่น 5050D ครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยนะครับขออนุญาต เจ้าของรถนะครับผมเอามารีวิวนะครับมารีวิว นะครับก่อนนะครับก่อนส่งมอบนะครับก่อนส่งมอบพอดี มื้อนี้รถไถอินดี้นะครับบาวบานนะครับผมได้เตรียมการนะครับ เป็นจอห์นเดียร์ 5050D นะครับมื้ออื่นนะครับจะเป็นการส่งมอบเป็นมื้อสันวันดี นะครับ ของลูกค้านะครับเป็นวันที่18มีนาคมนะครับมื้อนี้ก็วันที่17เนาะนะครับ ได้พาพี่พาน้องมา รีวิวแล้วก็ย่างเบิงนะครับตัวนี้ไฟแสงสีบาวบานติดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ไฟแสงสีนะครับของแต่งชุดแต่งจัดเต็มครับพี่น้อง ก็คืออันนี้พร้อมแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเอารถขึ้น ไว้กิ่งก็สิได้เอาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันก่อนนะครับ สำหรับนะครับลูกค้านะครับ ไอ้ทั้ง พี่น้องทั้งชินช้างใหญ่นะครับเพิ่นได้มาจองนะครับแล้วก็มา หา สื่อในโปรโมชั่นนะครับดาว 35% นะครับไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน นะครับใส่เงินรับรถ ตอนนี้อยู่ 255,000 นะครับ สติกเกอร์ติดให้แล้วเรียบร้อยครับ รถไถอินดี้ครับนี่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็มีครับ Facebook ก็อยู่ในสติกเกอร์นะครับไฟแสงสีบาวบาติดให้เรียบร้อยแล้วครับเรื่องตัวนี้ติดไปแล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับมีสวิตช์ให้พร้อม นี่นะครับ บ่ได้รีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับอัน ชุดไฟนะครับตัวนี้คือบาวบาติดให้ เป็นชุดไฟนะครับหากเกิดห้องบ่อยากใส่งานห้องก็ปิดไว้เลย นะครับปิดไว้ต่างหากเลยเพราะว่า ผมเฮ็ดนะครับถ้าเป็นลูกค้าของทางผมเองนี่คือ เฮ็ดสวิตช์ตัดให้ลูกค้าอย่างดีนะครับ ให้พี่น้องอันนี้อย่างดีเลยนะครับอุปกรณ์ก็จะเป็นอุปกรณ์3อย่างนะครับใบมีดดันดินพานพ่วนโรตารี่ครับ ตัวนี้ สำหรับใบมีดมันใส่เป็นของหน้าซาครับ พร้อมกระจังหนาพร้อมกาดกลางแล้วเรียบร้อย นะครับกระจังหนากาดกลางพร้อมเสร็จเรียบร้อยเลย นะครับมีไฟ LED พร้อมตัวนี้คือบาวบาติดไห้นะครับสามารถดับได้นะครับเด้อตัวนี้ไฟ นี่ดับได้นะครับ ใส่งานยามเวียนบ่อยากเปิดกระดับได้คือกันนะครับไฟ LED นี่คือบาวบาเทนให้พิเศษเลยนะครับ ตัวนี้ส่วนโรตารี่ เพิ่นใส่เป็นโรตารี่ของเมตร95เซนครับ พี่น้องเมตร95เซน เลือกนะครับ เลือกเป็นเมตร95เซนนี่ครับถ้าเป็นเมตร95เซนเท่ายืนเบิ่งอยู่ประมาณนี้เลย นะครับแต่นี่บ่ทันได้ตั้งโซ่คางนะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ตั้งโซ่คางนะครับ ท่านตั้งโซ่คางก็จะเอียงมาทางด้านซ้ายนิดนึงครับ นี่คือเมตร95เซนนะครับ ราคาโรตารี่นี่ 62,600 ครับตัวนี้ นี่มาเบิ่งด้านฝั่งขวานะครับ สติกเกอร์ตรงนี้ก็ติดให้ เดี๋ยวเรียบร้อยนะครับ รถไถอินดี้บ่ได้ติดลงข้างล่างแต่ละเนาะลืม นะครับ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งผมแถมให้ก็คือจะเป็นนี่ครับ เป็นดามเกียร์เป็นหัวเกียร์เอิ้นนะครับ พอดีว่าเพิ่นว่าอันเก่ามันหน่อยนะครับผมก็เลยเอาตัวนี้หัวกลมใส่ให้นะครับ จับจะได้ถนัดมือใหญ่ใหญ่กว่าอันเดิมนะครับก็สิถนัดมือขึ้น นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณตัวนี้ผมแถมให้ฟรีนะครับแถมให้ฟรีนะครับบาบาแถมให้ฟรีเลย ตัวนี้นะครับประมาณนี้ ก็ฝากพี่น้องนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำนะครับ สำหรับในสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับจากบาบานะครับผม <laughs> คลิปดีๆว่าซั่น คลิป นะครับ คลิปวิดีโอนะครับจากบาบานะครับประมาณนี้นะครับเห็นบาดาไฟละนะครับอันนี้บาบาดาไฟแล้วเด้อนะครับ ปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ กูดาไฟโอ้แสบตาขนาด นี่ครับขั้นเท่าจะบ่ใส่งานเนาะสมมติว่า บ่ใส่งานเราก็ปิดสวิตช์นี้เลย นะครับปิดปึ๊บสั้นนะ นี่ครับไฟแสงสีก็จะดับละนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับผาน ในส่วนของผานนี่จะเป็นผานหาของ CMT ครับพอดีผมเอาขึ้นรถไปแล้วพุ่น นะครับเอาขึ้นรถไปแล้วเรียบร้อยเลยแต่เอารถ กับโรตารี่ นะครับกับใบมีดขึ้นรถก็ถือว่าเรียบร้อยเลยนะครับการเตรียมการส่งมอบมื้อนี้พอกันมื้ออื่นครับตีหารอหมุนพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งมารีวิวทำซ้ำนี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปเนาะมื้อสันวันดีคือมื้ออื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำบรรยากาศการส่งมอบเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับมื้ออื่นครับ โอเคครับคลิปนี้ครับกับบาบารถไถอินดี้ครับกะ สิได้ขออนุญาตพาพี่พาน้องมาเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับบาบารถไถอินดี้ขอกราบสวัสดีครับ